อ่ะสองคน
ทัวร์ตามเหมือนศิลปินอีกแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับ
สองคนทักทายทุกคนที่อยู่ที่เชียงใหม่แห่งนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มรัชชานันท์นะคะรับบทเป็นหลินค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องนนท์กรภัทร์นะครับ รับบทเป็นตองครับผม สวัสดีครับ ครับ อันนี้เราเหมือนเอ่อ section เรียนเหมือนกันนะครับแบบสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับกลับมานะฮะ
จริงเนี่ยมันแบบว่าเมื่อกี้พี่มินบอกเขาไปแล้วว่าแบบคือแอบไปเห็นแค่ใน
อ่าฮะ
Twitter ว่า
เราอะมันไม่ชอบอะไรซีเรียสอะแต่แต่หลินจะเป็นข้อยกเว้นของตองในการที่ว่าโอเคซีเรียสได้มาซีเรียสกับเราเลย เราพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ยหรือว่าการที่เราจะรักใครคนหนึ่งถึงแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้แต่งงานกัน หรือว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันคือมันคือความรักที่มัน pure จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
อืมเห็นไหมคะรู้แล้วว่าทำไมมันดูซีเรียสเพราะว่าจริงๆแล้วอะอยู่ตอบ <laughs> จริงจังมาก
เอาเหรอ อ้าวก็ก็อยากให้ได้สาระไงเรา
อื
เพราะว่าเพราะว่าเราไร้สาระไร้ไร้สาระมาเยอะแล้ว
ม อ๋ออืมอืม อืม
ไร้สาระไร้สาระมาเยอะแล้วนะ
อืมอ่ะอีกอย่างหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังหลังจากนั้นจะเปิดฟอร์เลยกันนะคะอ่ะถ้าสมมติว่าเรื่องนี้มันมี
ครับ
keyword ที่เราเห็นแบบชัดๆหลักๆอ่ะมันจะมีแบบเรื่องเพื่อนถูกไหมคะความรักความฝันด้วยไหมอ่ะสักสามอันถ้าคำแต่ละคำเนี่ยในมุมของณนนท์กับในมุมของแบบฟิล์มเพื่อนสำหรับเราคืออะไรเนี่ยคือเราแอบไปตกลงกันมาในห้องน้ำว่าเดี๋ยวเราจะให้
อือฮึ อ๋อตกลงกันแล้วด้วย
ใช่จะให้ณนนท์ตอบก่อน
อ๋อ ไม่บอกผมด้วย เอ่อถ้าเพื่อนอะสำหรับผมคือคนที่เป็นเหมือนกัลยาณมิตรอะมันมันจะมีทุกคนจะมีฟังก์ชันของกันและกันอะสมมุติว่า สมมุติว่าผมกับไอ้มาร์กเนี้ยหรือว่าผมกับชิมอนเนี้ยมันก็จะฟังก์ชันแตกต่างกันออกไปที่มันจะมีหน้าที่ support กันและกันอะ
อืม
สมมติว่าเรื่องนี้มันต้องคุยกับคนนี้แหละ หรือว่าคนนี้ผมต้องปรึกษาพี่ออฟ คนนี้ผมต้องปรึกษาพี่เต
อ่า
เรื่องนี้ผมเจอเรื่องนี้มา
อ่า
มันจะมีฟังก์ชันในการที่มันจะเป็นกัลยาณมิตรกันอยู่อะไม่ว่า คือมันไม่ได้ support กันได้ทุกเรื่องหรอก มันจะได้ support ได้บางเรื่อง
อ่า
มันจะทุกคนมันจะมีเรียกว่าอะไรอะความสามารถเอกอุทางด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
สมมติพี่ซิงอย่างเงี้ยเขาสามารถสามารถให้คำปรึกษาเชิงมุมกว้างได้อะภาพมุมกว้างได้ว่าภาพที่มันมองโดยรอบได้ในการมองปัญหาหรือว่าเอ่อถ้าสมมติอยาก positive หน่อย เราก็ปรึกษาพี่เต ถ้าสมมติอยาก aggressive หน่อยพี่ออฟ
พี่เขาเหรอ
พี่ออฟเงี้ยมันก็จะมีมันก็จะมีฟังก์ชันของของการแบบของของการของการเกื้อกูลกันของการเป็นที่พึ่งทางใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีฟังก์ชันต่างกันไปคำสอนคำสอนคือว่าอะไรนะ
อ่าอ่า ความรัก
ความรักมันคือ รักคือดวงจันทร์ครับ
อื
รักคือตะวัน
ม
รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมายนะครับ
อยู่ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะตอบว่า ความรัก อาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้า
อาจเป็นเรื่องลึกลับอ๋อโทษโทษผมขอโทษ
แล้วก็คือไม่ตอบเพลงตัวเองอะ
เอ่อเผื่อยังมีเผื่อสมมุติว่าใครมาดูรอบนี้รอบแรกเผื่อยังไม่รู้จักผมยังไม่รู้จักเพลงผมไงเอาเอาที่มันแมสดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้คนที่นั่งเอามือปิดปากคือพี่ลี่เลยนะ
อุ้ย
เมื่อกี้คือเอามือปิดปากเลย อายุทันแน่นอน อายุทันแน่นอนเมื่อกี้ก็คือ
มิ้นไม่เกี่ยวนะคะพี่ลี
เก็ตแน่นอน ก็ความรักมันคือสิ่งที่มันมันคือ มันมันคือการมอบอะมันมันมันคือ มันคือผมจำคำจำกัดความไม่ได้แต่หมายถึงว่ามันคือการที่เมื่อเรารักตัวเองมากพอจนสามารถเราแบ่งปันให้คนอื่นได้ มันไม่ใช่การความรักมันไม่ใช่การที่มันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันสมมติว่าเรามีแค่ห้าสิบคนนี้ มีร้อยแล้วเขาต้องลดมาห้าสิบให้เหลือให้มันพอๆกับเรา มันคือการที่เรารักตัวเองแบบเต็มร้อยแล้วเขาก็ เต็มร้อยเหมือนกันแล้วมันก็มาแชร์ความสุขกันตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมันคือไม่ว่าสถานะไหนก็ตามหรือว่าหรือว่ารักกับอะไรก็ตามอะแบบรักกับสิ่งที่เราทำรักกับของที่เราชอบรักกับ เอ่อเพื่อนหรือว่าแฟนหรือครอบครัวพ่อแม่อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็คือผมว่ามันมันใช้หลักเดียวกัน
สุดท้ายความฝัน
ความฝันคือ สิ่งที่เมื่อเรานอนแล้วเราจะเห็นครับ
เฮ้ยเขามา เฮ้ยเขามา
<laughs> มันมันคือมันคือสิ่งที่เราสิ่งที่เราอยากจะเป็นแหละมันคือสิ่งที่เราอยากจะเป็นมัน เอ่อมันคือความฝันมันคือสิ่งที่เมื่อเราเด็กอะ มันจะใหญ่ แต่เมื่อเราโตขึ้นมันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆซึ่งมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่หมายถึงว่ามันคือการมันคือการ ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกอะสมมติตอนเด็กเราอาจจะฝันว่าเราอยากเป็นนักบินอวกาศ เรียนมาแล้ว ฟิสิกส์เคมีไม่รอดว่ะ เปลี่ยนละกัน <laughs> เปลี่ยนลดลดลงมาหย่อนลงมาให้มันตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นความฝันมันคือ มันคือ Google Map ที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะเดินไปทางไหนในของชีวิตอะ เนี่ยซีเรียสอีกแล้ว ซีเรียสอีกแล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะตอบไม่ซีเรียสยังไง
ยูเอาจริงๆนะถ้าแบบความฝันก็แต่ว่าฝันแล้วก็อยากจะฝันอีก
อ่า
ทันไหมชินจังไม่ทันเนาะ
อุ้ยไม่ทัน
พี่
ไม่ทัน
พี่ลี่
นี่หาเพื่อนด้วย หาเพื่อนด้วย
ยูไม่มีใครทันชินจังเลยเหรอ
หาทันโอ้ผมขอโทษด้วยครับผมไม่ทันจริงๆอะครับ
เฮ้ยจริงเหรอยูไม่ทันชินจังกันจริงๆเหรอ
ผมไม่ทันจริงๆผม อืมมันคือมันคือไม่ใช่ว่าเราตื่นมาแล้วเราไม่รู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีวะ วันนี้เราทำอะไรดีวะเราใช้ชีวิต มันใช้ชีวิตทิ้งบ้างได้แหละแต่มันก็มันก็เหมือนแบบว่ามันควรจะมีบางวันที่เราตื่นมาแล้วเราควรรู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่
ม
ครับ
อ่ะทีมที่เราตกลงกันไว้ก็คือเราจะให้นนนท์ตอบคนเดียวใช่แล้วเดี๋ยวเราก็
อ้าว อ้าวทิ้งอันนี้เลยเหรอ
ตอบสั้นๆได้เอาไหมนิดหนึ่งอ่ะเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเหรอ อุ้ยลืมไปหมดเลยหอย
กินไปแล้วด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
ยืนคิดอยู่เมื่อกี้นี้เพื่อนสำหรับปีคำสั้นๆเนาะคือไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวันแต่เจอกันกี่ครั้งความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิม
เฮ้ยนะนนท์สั้นและคม
อ๋อพี่ว่าผมพูดไปเรื่อย
ไม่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 หมายถึงว่าเป็นแบบ
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อปรัชญานักปรัชญาอ่า
อ้าวกดดันละอันที่สองความรัก
ความรัก
อาจเป็นสิ่งลึกลับไม่ไม่
ความรักน่าจะเป็นการให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเนี่ยอืม
เฮ้ยเขามาในห้องน้ำเราใช้ได้อยู่อ่ะต่อ
เขา วันนี้ วันนี้เขารับบทเอ่อแอดมินเพจคำคม Facebook ท่านหนึ่ง
อ่ะสุดท้ายความฝัน
อันเนี้ยแอบยากอยู่เหมือนกันก็น่าจะเป็นแบบที่ที่ที่นนนท์บอก
ว่าเห็นตอนนอน
อืม เห็นตอนนอน <laughs> ความฝันนะเป้าหมายในการใช้ชีวิต
อืมโอเคงั้นทุกคนคะมินเข้าสู่โหมดซีเรียสให้หมดแล้วนะ เพราะนั้นต่อไปเนี้ยทุกคนขอแบบเบาๆได้เลยนะ
นี่อย่างบ่ฮ้องดีๆเจ้า นี่อย่างต้องเอาปากกาไปจิ้มหลังเปิ้นเจ้า แล้วแล้วต่องอ่ะ นี่อย่างบ่โวยวายพ่องว่าเจ็บเนอะจะจิ้มยังอย่างล้ำเหลือ
เอ่อเท่าที่ผมจำได้ก็ก็โวยวายอยู่นะฮะแต่มันก็โวยวายได้แค่นั้นแหละ
อืมด้วยความที่ตอนแรกหลินกับต่องเขาไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่การจิ้มปากกามันเป็นเหมือนการสื่อสารอย่างหนึ่งค่ะเขาไม่อยากโดนตัวต่องก็เลยใช้ปากกาปัก
อ๋อคือรังเกียจแหละ
ไม่
ไม่มันมันเป็น symbol ครับมันเป็น symbol ของของน่าจะเป็นตั้งแต่หนังแล้วแหละว่ามันเป็นการแบบมันเป็นการมันเป็นการบ่งบอกว่าลิงกับตองมันห่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการมันเป็นการแบบเออเชิงสัญญานิดนึงอะว่าแบบว่ามันเป็นการแบบเป็นการเออเรียกว่าอะไรกระทำบางอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อเพื่อให้มันรู้ให้มันสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นเหมือนแค่เป็นสิ่งที่มันเชื่อมถึงกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็พอมันความสัมพันธ์มันเริ่มใกล้กันเรื่อยๆมันก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้า
เป็นคนเชียงใหม่เลยไหมคะด้านนี้ค่ะ
ครับได้รบกวนฮะรบกวนฮะฝากฝากส่งต่อได้ไหมฮะ
เฮ้ยอันนี้มันโอ้วันนี้มันโอเคนะวันนี้มันโอเคนะ เราแบบว่าเราเข้าสู่ topic หมูกรอบได้อะคือเราโอเคแหละวันเนี้ย
Um, uh, actually, yesterday, uh, Pimin already asked me that um, what the feeling of the original version and Thai version. But uh, yesterday, I'm so nervous because when Nano look at me, I can't ask anything. <laughs> So,
อ๋อ
so uh, thank you.
I'm sorry about it.
Uh, no, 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 <laughs> it's not your fault. <laughs> And thank you for giving me uh, one more chance to answer this question. Yeah, and I think the localization of Thai version uh, is very good, and um, uh, I also think the cultural background of uh, Thailand is very suitable to remake uh, this movie. Yeah, and I already seen the Thai version for four times, and um, also every time I very touched, touchable be, uh, because of this movie. And uh, we all know that ori- original version is already uh, more than ten years ago. And when I watched this movie, I um, recall the very touched feelings about uh, uh, the original version. Yeah. Um, actually, I'm very appreciate appreciate of the performance of the, all the นักแสดงนักแสดงเอ่อเอ่อฉันจะบอกเออฉันจะบอกว่าเอ่อขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ to give us such a very good movie. Yeah. Uh, yeah, <laughs> I'm very nervous. Yeah, and uh, personally, I prefer the Thai version just because of the original version without you guys, and I love you guys so much. Yeah.
โอ
Thank you so much.
Uh, and uh, finally, um, I'm, I will go back to China tomorrow, and uh, I have liked Nanon and Om for two years, but nowadays I finally got chance to meet you guys face to face, and I'm very excited for this.
้
Yeah, and um, I really wanna say thank you <clears throat> to made me to made me such a very uh, uh, brightly life and um, <sighs> ขอฉันขอให้ขอให้ทุกทุกทุกคนมีความสุขมากๆ and uh, uh, no matter what happens ฉันจะสนับสนุนสองคนตลอดไปนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
Oh my god.
ขอบคุณครับ ครับ Thank you. Surprise หืมทำไมเหรอทำไมเหรอ อ๋อทำไมล่ะผมผมผิดอะไรล่ะ โอเค
Thank you จริงน่ารักมากนะคะเพราะว่ารู้เลยว่าเมื่อวานเขาน่าจะตื่นเต้นมากแล้ววันนี้ก็เลยแบบ
น่ารักน่ารัก
เล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับโอเออสำหรับนนนท์กับฟิล์มอะค่ะขอขอแบบเล่าเบื้องหลังแบบเด็ดๆได้ไหมคะในในในหนังเรื่องนี้ค่ะ
โอ้
ถ้าผมตอบว่าลืมเนี่ยผมจะโกรธอะไรผมปะ
ไม่โกรธ
เพราะว่ามันคือมันคือเมษาปีที่แล้ว
เออ
ใช่ แล้วพอถ่ายเสร็จปั๊บ Dirty เอ่อ Midnight <laughs> ก็เอ่ออู้เยอะมากๆเลย <laughs> Jungle อีกใช่เออเด็ดสุด
เป็นอากาศนะ
ผมว่าอากาศอะหนักสุดละจริงๆ อากาศมันคือแบบอาอากาศคือคือ
อืม
ถ้าถามว่าเด็ดสุดคือวีรกรรมถ้าวีรกรรมวีรกรรมผมไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมถ่ายแล้ว นอน ใช่ผมไม่มีอะไรเลย เอ่อเพราะว่าอากาศร้อนสุดๆมีไหม
ฟิล์มก็น่าจะถ่ายแล้วนอนเหมือนกัน
ของฟิล์มนี่คือทำผมถ่ายเสร็จทำผม
ใช่เพราะว่า
เปลี่ยนผม
ผมทำยาก
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันมันมันไทม์ไลน์มันไม่ได้ถ่ายแบบไล่เรียงกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องมาเป็นผม มันเรียกว่าอะไรผมบ๊อบใช่ไหมแล้วก็
ผม
เออ
ผมปกติผมหางม้าใช่ไหม
ทักเปีย
ถักเปียอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อ๋อแต่มันจะมีซีนในตำนานอยู่ซีนหนึ่งที่เราถ่ายไม่ได้สักทีคือซีนที่หลินผมสั้นน่ะ
อ๋อใช่
ที่เป็นซีนเดินอันซึ่ง
ใช่
หลายรอบมากพอจะได้ถ่ายฝนก็ตก
ใช่ ฝนตก
อืมฝนตก
อ่าอ่า
แดดไม่สวย
ผมวันนั้นผมไม่ด
ผีมไม่ดี
ผมไม่ดีด้วยเหรอ
ใช่ผมมันผ่านศึกหนักมาเยอะ
ใช่
อืมอืมค่ะ
ใช่ เรื่องจริงๆเรื่องทรงผมนี่ก็เป็นเรื่องที่นี่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เรื่องที่หนักหน่วงประมาณนึงเลยเพราะว่าของผมก็มี
อ๋อสเปรย์สเปรย์
ก็มีก็มีผมชมพูใช่ไหมมีผมชมพูซึ่งตอนแรกตอนแรกก็ไม่ได้ใช้เป็นเป็นสีไม่ใช่สีชมพูแป๊ดอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
เป็นเหมือนแค่แบบว่าเป็นสเปรย์ฉีดผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเหมือนพอทำแล้วมันก็มันก็ เออเหมือนมันไม่ติดผมอ่ะมันไม่ติดผมมันดูไม่ยอมมันดูไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคก็ ก็เหมือนแบบตอนแรกถ่ายไปแล้วรอบนึง ถ่ายถ่ายไปแล้วรอบนึงที่เอากีวีป้าย ใช่แล้วก็แล้วก็อีกรอบนึงก็คือเป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นวิกเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะว่า สีฉีดสเปรย์แล้วไม่ติด
อ่า
ใช่ฮะมีอะไรอีกวะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นนี่แหละผมว่าอากาศอะคือหนักหน่วงที่สุดแล้วถ้าถามถ้าถามว่าเรื่องนี้ที่สุดคืออะไรอะผมว่าอากาศหนักหน่วง
อยู่ไปถ่ายจังหวัดไหนกันนะ
มากๆฉะเชิงเทรานครนายกสุโขทัย
ถ่าย โอ้โห
นครปฐม
ขึ้นชื่อหมดเลย
ใช่
อืม
เออนครปฐมไปด้วยเหรอ
นครปฐมก็คือไปกินหมูแดง หมูกรอบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
นครน่าจะนครนายก
นครนายกใช่นครนายกนครนายกฉะเชิงเทราอ๋อใช่ไม่ไม่มีกรุงเทพเลย
ฮะ
ไม่มีกรุงเทพเลยเพราะว่า
จริงเหรอ
ก็เหมือนมีถ่ายไอ้ที่เป็นหอเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ่ายหอ หอพักนักวิทยาศาสตร์ของ ของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่มันเป็นลูกเต๋าอ่ะก็คือสมุด
เออ
something ใช่ก็ก็เลยคือเรื่องนี้ไม่มีถ่ายในกรุงเทพเลย
โอ้ น่าทรหดมากตอนแบบที่ถ่ายกัน
ใช่ ใช่แล้วแล้วก็ตอนถ่ายสุโขทัยโรงแรมอยู่ดีก็ไฟดับ ใช่ไฟดับแล้วเหมือนมีคนเจอด้วย
ไฟดับน้ำไม่ไหลด้วย
ไฟดับน้ำไม่ไหลใช่แล้วเหมือนมีใครสักคนนี่แหละอาบน้ำอยู่แล้วอยู่ดีไฟดับ
อืม อือหือ
ใช่ เหมือนจะมีกู้กูสักอย่าง ใช่
อืม
แต่อันนี้เราไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าพอไฟดับ
หลับ
ผมหนีลงมาในรถเลย
อ๋อหนี
อย่างแรกเลย แรกคือรีบเดินด้วยเพราะว่าลิฟต์ไม่ติดไฟดับแล้วก็แล้วก็หนีกันเลย แล้วก็อืมไอ ชุดนี่ก็ถ่ายยากชุดป่า
อ่า
ชุดปลาก็ถ่ายยาก เพราะว่ามันคือมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนมันเหมือนเอ่อ ดี ไอ วาย ประมาณหนึ่งเนี่ยครับแล้วมันแบบสภาพอากาศที่มันร้อนสุดๆ แล้วมันก็หลายๆอย่างมันด้วยความซนของพวกเราด้วย ชุดมันก็พัง ใช่ มันก็พังบ้างนีโอ
ใช่
ทำชุดพัง ชิมอน ยูโร ก็เหงื่อออก ก็ลำบากกันอีกวันนี้ก็ลำบากสุดๆเลย หนวดปลาหมึกก็พัง มันพังไปกันหมดเลย ใช่ แล้วก็โอ้จริงเรื่องนี้มันย้อนกลับไปนานมากเลยอะแต่ว่ามันก็ ผมจำลางๆมากเลย เพราะว่าผมถ่ายเสร็จผมนอนตลอดเลยอะ
อืมก็ดูแล้วน่าจะหนักหนาและเหนื่อยกันเอาเรื่องเหมือนกันนะคะกับการถ่ายทำพี่ว่าประมาณนี้นะถือว่าอย่างน้อยก็ได้รู้ว่านีโอทำชุดพัง
ใช่ ใช่ใช่เหนื่อยมากๆครับ นะ
สรุปให้จากของนนนท์เอ่อเมื่อกี้ท่านไหนนะคะนนนท์ค่ะ
ใช่ ครับนั่นนั่นครับ ฟิล์มบอกเมื่อวานเลยมันหลินด้วยความที่หลินเป็นคนใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นอ่ะมันเมื่อมันใช้ชีวิตแล้วมันไปเจอคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเออเขาเขาอ่ะมันมันมันรักมันรักมันรักใคร่ชอบพอกันแหละมันมันเขาป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเป็นการที่ว่าเหมือนเขาก็เหมือนเป็นสิ่งที่เขาอยากทำให้อะไรอย่างเงี้ย
So actually, Film answer uh in yesterday uh, section that uh her husband actually he is very sick and she want to to ma to marry him, like give him like a present, something like that. Yeah.
Okay, thank you. Thank you.
อังกฤษไงเราก็เลยรอดกับแฟนไทยแต่ว่าแฟนแฟนต่างชาติยังซีเรียสเชิญค่ะ
อ่า
ค่ะถามนั้นถามณนนท์นะคะคิดยังไงกับฉากไม่ใส่เสื้อผ้าของต๋อง
ครับ ครับ
คิดว่ามันจำเป็นต้องมีไหมแล้วก็คิดว่าในหนังอะจำเป็นต้องใส่ฉากนี้หรือเปล่าเนี่ยค่ะไม่มีได้ไหม
อืม
เข้าใจว่าแบบมันเป็นสปิริตเนาะแบบเราแสดงอย่างเงี้ยก็คืออยากรู้แนวคิดณนนท์นะคะว่า
ในในมุมมองผมใช่ไหม
ใช่ใช่
ในมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นการมันเป็นการ tribute แหละครับมันเป็นการ tribute original เพราะว่า original มันมีการใส่มาซึ่งซึ่งมันคือการสื่อแหละว่ามันคือมันมันมันเหมือนเป็น symbol เหมือนกันแหละครับว่ามันคือแบบเป็นคนจริงใจเป็นคนเป็นคนไม่ไม่ไม่คิดหลายชั้นเป็นคนที่ไม่มีไม่มีกำแพงกับใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมันมาอยู่ในบริบทเวอร์ชันไทยอะซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าบริบทมันมันมันทำให้ใครหลายคนหลุดออกจากหนังได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังใส่มาซึ่งซึ่งมันก็เป็นแค่การ tribute แหละครับว่ามันคือสิ่งนี้เคยมีในเวอร์ชัน original แล้วซึ่งอันเนี้ยคือน้อยแล้ว <laughs> น้อยแล้วใช่น้อยแล้วแล้วก็ถามว่าจำเป็นไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นอยู่ที่แล้วแต่ผู้กำกับเลยครับซึ่งผู้กำกับเขาอาจจะมีเรื่องที่อยากเล่าอยากเล่าผ่านสิ่งสิ่งนี้อยู่เขาเลยยังเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าถ้าถามตัวผมผมก็ผมก็แสดงตามที่ผู้กำกับบอกเพราะว่ามันก็คือสิ่งที่ผู้กำกับอยากเล่าแหละครับใช่ถามว่าจำเป็นไหม ซึ่งบริบทสมัยนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น แต่มันก็เป็นมันก็เป็นย้อนกลับไปเรื่องเดิมว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้กำกับอยากจะเล่า เพราะมันก็เป็นมันก็เป็นเอ่อมันก็เป็น symbol symbol หนึ่งแล้วเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ที่ต่างประเทศก็มันก็มีซีนอย่างนี้เป็นปกติแล้วมันก็ไม่ได้ ซึ่งมันมีบางคนไม่โอเค บางคน trigger เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อต้อง concern กันไปหรือว่าบอกกันไป ซึ่ง feedback มาได้เลยครับ ผมผมว่าผู้กำกับยินดีรับฟังอยู่แล้ว แล้วก็ทางค่ายยินดีรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ เห็นไหมซีเรียส
And the crew for um, putting a lot of efforts in making My Precious come to life. It's been like a long time waiting, uh, and uh, I understand um, there's a lot of hard work behind the scenes. And uh, to be very honest, when the movie was out, I was quite nervous because I don't know how the public will respond to the movie, because the original version was really, you know, popular and it's already been ten years and there's a lot of people know everything about the movie. But I'm really glad up to today, there's a lot of um, people who come and watch and recognize um, you, t- you guys' talent and uh, enjoy the movie. So I'm really glad. And today there's a lot of fans coming as well. So I'm like, I can finally come back to Vietnam and having a very happy heart knowing that My Precious has already been successful um, in the public, uh, the Thai public. And um, just so you know, uh, I think um, our countries will bring My Precious as well. Uh, they are doing surveys, so I might have seen you guys again in Vietnam soon. Yeah, thank you so much for everything.
Thank you so much.
อืมน่ารักเนาะคุณณนนท์กับคุณต๋องใครน่ารักกว่ากัน
น่ารักสุดๆผมว่าทุกคนนิยามคำว่าน่ารักไม่เหมือนกันนะถ้าสมมติว่า
เนี่ยก็คือเขาอะถามไม่ซีเรียสตอบ
ทำไมอ่ะก็
ซีเรียส <laughs> ใช่ถูกแล้วถูกแล้วมา
มันเป็น digital footprint ไงเนี่ยกล้องตั้งเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวอะไรไม่ดีหลุดไปตรงตัวอีก
มามา
เออมันมาผมว่าต่องอ่ะน่ารักกว่าผม เพราะว่าต่องมันมีความชิลกว่าแล้วมีความไม่อะไรอ่ะเนี่ยอย่างเนี่ยผมตอบคำถามยังซีเรียสเลยอ่ะมันจะมีมันจะมีคือผมเคยคุยกับเพื่อนว่าจริงๆผมเป็นผู้ชายน่าเบื่อคนหนึ่งเลยนะผมเป็นคนผู้ชายน่าเบื่อมากๆแล้วผมรู้สึกว่าต่องอ่ะมันจะมีสีสันในชีวิตมากกว่าอย่างเงี้ยผมรู้สึกผมเลยรู้สึกว่าต่องเอ่อน่ารักกว่าผมอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าหน้าตาผมอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยแต่มัน
อ่ะ
มันเป็น inner ไง มัน inner มันคนละแบบ
อ๋อโอเคโอเค
inner มันคนละคนกันนะแม้ว่าผมอาจจะเท่กว่าหรือว่าหล่อกว่า มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วครับ เป็นไงหน้าเหมือนไส้สุดๆอ่ะฟิล์มแล้วครับ
พี่ฟิล์ม
ฟิล์มก็
น่าจะตอบหลิน
ใช่เพราะตอนเพราะหลินมันคือเขาเป็นแบบอย่างของฟิล์มในวันนี้อะหมายถึงว่าฟิล์มยังมีได้อะไรจากหลินมาเยอะเหมือนกันที่จะเป็นฟิล์มในณตอนนี้ใช่
อืม โอ้ โอเคค่ะ
ครับผมขอโทษนะที่ดึงเครียดนะโทษทีอ่ะคนต่อคนสุดท้ายเลยครับ ครับ
ไหนนะด้านไหนนะเมื่อกี้คน
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
คนสุดท้ายคือที่นนท์อ่ามองเห็นว่า
ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาก็ได้เดี๋ยวอ่ะเราให้คนสุดท้ายจริงๆ
อ่ะ แต่ตอนเนี้ยทีมพี่วิ่ง
เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย
ให้ให้คะแนนหลิน
ใช่
หรือว่าให้แบบคะแนนกับการที่เราแสดงที่เราเล่นกับแบบอ่าที่ที่เราเล่นแบบภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
อื
ในการแสดงของของเรา
ม
ดูสีหน้าสองคนนี้
เคยโดนมาแล้ว
<laughs> ตอบแบบในมุมความคิดเราแล้วกันเนาะเพราะมันไม่มีผิดถูกค่ะ
อืม
อืม ให้ ให้ เจ็ดจุดห้าละกันค่ะเพราะว่า ตอนนั้นฟิล์มได้ เรื่องนี้ได้เป็นบทนำครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะมีความกดดันแล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยรู้สึกว่า น่าจะ ถ้าเป็นณตอนนี้คงจะทำได้ดีกว่าตอนนั้นแต่ณตอนนั้นก็ทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
inner อะไรอะ inner ว่าเอ๊ะอย่าซีเรียสนะ
ไม่ไม่ไม่
สบายสบายหรือว่าเอ๊ะจะมาซีเรียสหรือเปล่า ของผมอะของผมของผมให้ตัวเองประมาณหกครับ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่าคือจริงๆมันผมพอใจกับมันนะผมพอใจกับสิ่งที่มันในนี่แต่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกแหละผมเคยอาจจะเคยพูดไปในรายการสักรายการหนึ่งว่าจริงๆแล้ว stand standard อะผมมาสูงหมายถึงว่าในการที่ถ้าสมมติว่าผมเล่นอะไรแล้วถ้าจะก้าวข้ามตัวเองไปอะมันสูง มันเลยมันเลยรู้สึกว่ามันได้อ่ะมันหกมันพอใจแหละมันพอใจแต่หมายถึงว่ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเออ มันมันลงไปได้มากกว่านี้ด้วยอาจจะเป็นด้วยเวลาด้วยสภาพร่างกายด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ได้พร้อมมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการเตรียมตัวสำหรับบทนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยว่าโอเคผม ผมให้ตัวเองหกมันมันมันอาจจะฟังดูน้อยนะแต่สำหรับผมผมผมให้มันเยอะแล้วก็ ซึ่งพอมันออกมาทั้งหมดอะผมภูมิใจกับมันมากๆแล้วผมรักต่องมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ผม happy ครับมันคือสิ่งที่ผม happy ครับ ขอบคุณครับ
นี่โอเคค่ะและนี่ก็